วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจใส่ออร่าจักรพรรดิเงา เรามาดูกันว่าหลังจากที่เราใส่ออร่าจักรพรรดิเงาแล้วเนี่ย Avatar Sung jin woo ของเราจะตึงขนาดไหน ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ร้ายด้วย Barber Shop บริการเติมครบวงจร พร้อมทั้งรับกด game pass และผลปีศาจถาวร มาพร้อมกับไก่ตันสุดตึง ทั้ง Blox Fruits และ King Legacy ยังไม่หมด ไอ ดี ไก่เงินไก่เบ็ด map Fisch เขาก็มี ประหยัดรวดเร็วทันใจ ลองแวะดูได้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลย มาผมอันดับแรกพี่ก็จะมาจัดกิจกรรมก่อนนะผมสำหรับคลิปนี้ก็มีกิจกรรมนะ ถ้าน้องช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะผม พี่ก็จะสุ่มแจก game pass Awakening Outfit หนึ่ง รางวัลนั่นเองนะครับผม อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ ไอ ดี กันเข้ามาด้วย ประกาศผลคลิปถัดไปหลังจากคลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย มาผมหลังจากที่เราใส่ออร่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มายืน act อยู่ใน map เลยนะครับผมนี่เป็นไง มีท่า pose นี้หรือเปล่าใครมีก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับเอาเอาเอาเฮ้ยคนหนุ่มคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเอ็งเปิดผิดคนแล้วน้อง เอ็งรู้จักจักรพรรดิเงาหรือเปล่าฮือ รวบสามครับผมปาดหนึ่งสองสาม uppercut งัดอ้าวเหล็กดอไปตักดาวจะปาดด้วย skill หนึ่งอ้าวมาดิเฮ้ยเอาบล็อกได้อะดิเฮ้ย dash มาอย่างงี้โดนจะไปไหน ใส่ dash มาหนึ่งสองสาม uppercut งัดอ้าวเหล็กดอไปแล้วปัก skill สี่หรือปาดหนึ่งตามครับผมใส่ dash รวบสามมาจังหวะนี้เอ็มมาหนึ่งสอง ตอกส้นยัดหน้าเรียบร้อย finisher ไปแบบหล่อเท่ครับนอนนอนเลย มีกระเป๋ามงคงเข้ามาหน่อยสิ เฮ้ยเฮ้ยกูบอกเข้ามาคนเดียวมันมาสองเลยเหรอเฮ้ยเกินไปเปล่านมนมเฮ้ยโอ้จ้าจ้าจ้าปักดาวกระจายปาดด้วย skill หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยกูรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วว่ะไม่ใช่แล้วเนาะไม่ใช่แล้วเนาะเอ้า เฮ้ยกูบอกเข้ามาทีละตัวทีละตัวเดียว โอ้โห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 มันแย่งกันตบกูด้วยเฮ้ยเกินไปเปล่าหนุ่มเอ้ยโอ้สลอใจเย็นกู ulti ยัดหน้าไปเลยครับผมจังวันนี้ฮะก็มาดิวุกวุกเนี่ยหนีไปไหน หืมอ้าวอ้าวอยากโดนเหรอจักรพรรดิเงาด้วย ulti มาครับผมจะหนีไปไหน เอ้ามันเก็บ ulti ได้เหมือนกันสวยแล้วครับผมอ่าแต่ว่า ulti เราน่าจะโหดกว่านะครับผมอย่าไปหยองไม่ใช่หมูจังหวะนี้เอา ก็แต่เฮลโดนได้ไงน้อง ปาดด้วย skill สี่มาครับผมจังหวะนี้ โอ้ไม่โดนเลยเว้ยเอาไม่โดนได้ไงฮือนี่ปาดด้วย skill หนึ่งครับผมชิงชิงชงเชงชงเชงอืมเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่จังหวะนี้ skill สองตามด้วยผมเอ้ยไม่โดนว่ะเฮ้ย รวบสามมาหัว ulti หมดก่อนเฮ้ย ดีนะไม่โดน Final House นะครับผมเฮ้ยเฮ้ย เอาเอามันมันเก็บ ulti อ่ะอุ้ยมันจะเก็บ ulti เหรอ เรียนนุสุล้อนี่อ่ะปักแน่อัปคัดงานขึ้นแล้วปักดาวกระจายรวบด้วย skill สามเรียบร้อย เอาว่ะกูว่าไม่ใช่ <laughs> กูว่ามันไม่ใช่คลิปจักรพรรดิเงาแล้วกูว่ามันเป็นคลิปเด็กขี้แค้นนะเปล่านี่เฮ้ยไอตัวนี้มันแค้นพี่ป่ะน้องเอ็งดูดิซีอุ้ยปาดไม่โดนป่ะ เฮ้ยใส่ได้ป่ะโอ้ยไม่โดน อ้าวอ้าวมั่วมั่วมั่วอัปคัดงัดปักดาวกระจาย ไม่โดนครับผมใส่แดดรวบสามมาจังหวะนี้เดี๋ยวมาหนึ่งสองสามตอกส้นยัดหน้าแล้วก็ปักดาวกระจายปาดด้วย skill หนึ่งอุ้ยไม่แตกว่ะเอาเคาน์เตอร์มั่วเอาสั่นกลัวสั่นกลัวนะมงคงนะ เรียบร้อยไปดิเฮ้ยมาไปกันต่อผมจะหนีไปไหน เออเอาดิอยากลองบ้างดิเฮ้ย อยากลองบ้างก็ไม่บอกเฮ้ยเอ็มมาหนึ่งสองย่ำครับโอ้ยย่ำไม่โดนว่ะ อ้าวรวบสามมามั่วไม่โดน บล็อกอยู่เว้ย ใส่แดดอุ้ยไม่โดนว่ะ มึงจะหนีไปไหนโอ้หนีเก่งเกินว่ะน้อง โอ้ยจะไปไหนเรามงโค้งเฮ้ยมาดิมาดิมาดิปักแล้วใช่โอ้ไม่โดนเอ้าโดนตอกส้นเฉย เฮ้ยเฮ้ย โอ้มึงหนีเก่งจังเฮ้ยมึงตั้งใจสู้หน่อยสิเฮ้ยน้องอัปเปอร์คัตงัดแหลกดอสวย ใส่ได้ฟันหนึ่งสองสามรวบด้วย skill สามมาครับผมเงินต่อหนึ่งสองอัปเปอร์คัตงัดปาดด้วย skill หนึ่งปักดาวใจใส่แน่เอาโดนนะ เอามันสวนว่ะ เอาตอกส้นตอกส้นไม่โดนอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับมงคงเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งตัวครับผม เอาเอา ไอหมอนี่เลือดโรยอย่างนี้พี่ขอแล้วกัน <laughs> เรียบร้อยเอ้า ได้มงกุฎด้วยป่ะ เยี่ยโคตรเท่นี่ไงจักรพรรดิเกาของแท้นะผมต้องมีมงกุฎด้วยสวัสดีครับผมมงคงเอาเปล่าเอ้ยพี่ขอแล้วกันตัวนี้ ปาดด้วยเรียบร้อย <laughs> ได้มาอีกหนึ่งตัวไว้สิบสองตัวแล้วป่ะ เอาเอาไอ้นี่มาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไม่เล่นเซตามะป่ะมันมี ulti หรือเปล่าวะ น้องน้องดูดิอ้าวอ้าวอ้าว ulti หรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงครับผมแหลกดอกปักดอกใจเซน่าเหมือนจะไม่มี ulti นะครับผม จับทางให้ปักเลยนะ <laughs> เจ็บอยู่เจ็บอยู่ นี่ไงแดนมาอย่างนี้เหรอรวบสามเดี๋ยวมาหนึ่งสอง อัปคัดงัดแล้วก็ตอกส้นยัดนะเอา
What the dog doing?
เอาบล็อกได้ครับผมเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นน้องโอ้โหไอ้นี่มีฉายาด้วยป่ะ เอ้ยแตกไปอีกหนึ่งอย่าลืมนะครับผมถ้าน้องมองหา game pass map The Strongest Battlegrounds แนะนำร้าน Bubble Shop ได้เลยนะครับผม game pass ผนึกโกโจเริ่มต้น ยี่สิบ บาท สนใจไว้ดูก่อนที่ลิงก์ปักหมุดคอมเมนต์เลย เฮ้ยเฮ้ย อ๋อไอ้นี่มัน เอฟ ซี เหรอเอ้า เฮ้ยน้องเอ็งเปิด ulti อย่างนี้เลยเลยสวยแล้วโอ้โหโดนจับ โอ้โหเกือบเกือบโดนไฟน้องหันนะผม อันตีทันนะจังวะนี่เกือบแตกแล้ววะเฮ้ยไหนตัวเมื่อกี้อยู่ไหนปักดาวใจไปครับผมดาวจะระเบิด ไหนวะ เหมือนจะแตกแล้วเปล่านี่ไงมันอยู่นี่นี่เองเอ้าโดนจับ เอ้ากูโดนบ้างเลย สวยแล้วน้องเอ้ยไม่โดนสวย อย่าไปไหน ไอ้นี่เอ้าปักโดนใครวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยรับกรรมไปสุดหรอ นี่ไงเอาตัวนั้นมันอยู่เอาเรียบร้อยมันแตกไปแล้ว ไอตัวอันตีเมื่อกี้มันแตกไปแล้วผมกาโร่นะ ตีไงปักดาวใจไปครับผมเอาหมดไม่สนลูกใครจริงๆครับผมขอมงกุฎหน่อยครับเฮ้ยปาดโชว์ไปหนึ่งทีเอาไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นน้องพี่อยู่นี่ครับ ชิงชิงชงเชงชางชง นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้รวบสามมาเรียบร้อยหนึ่งตัว ปักดาวใจแล้วก็ปาดด้วยเสียวสองตัวโอ้โหอย่างเท่อย่างตึง ไปกันต่อผมเอาไอ้หมอนี่อีกแล้ว เอฟ ซี อ้าวกูว่าแล้ว กูว่าแล้วทำไมมันแค้นกูเอาไม่โดนนะผมมันแหลกดอไป เอฟ ซี เหรอกูเจอตลอดเลย เอฟ ซี กูเจอตลอดเลย เอฟ ซี วิ่งใส่กูตลอดเลยนะพวกมึงเนี่ยไอ้พวกซอมบี้ขี้แค้นนี่ เฮ้ยเฮ้ยตอกสดยัดหน้าไปเอ็มมาหนึ่งสอง ย่ำก็หม่อมเอาไม่โดนว่ะ ไอ้เหี้ยโดนต่อยเอ้าเฮ้ยมันต่อยคัดพี่วะเนาะนี่ไงรวบสามมาได้หมุนได้สองตัวเอ็มมาหนึ่งสองอัปเปอร์คัตงัดตึงๆเฮ้ยเรียบร้อยได้มาอีกตัวหนึ่งครับผม สิบเจ็ด stack เฉยเลย <laughs> มาใครจะดึงดึงเข้ามาใครไอ้นี่เหรอไอ้เบคอนนี่เหรอมาใส่แดดไม่ไม่โดนครับผม วิไอ้นี่มันตึงอยู่นะมันสี่หมื่นคิวนั่นนี่ มันมีฉายานะผมแต่ว่าสี่หมื่นคิวก็ไม่เท่าไหร่แล้วสำหรับพี่ครับนอน ไอ้มันรวบสามอุ้ยย่าเชี่ยมันเคาน์เตอร์ดักว่ะเนาะ เซนดีมันเซนดี แหลกดอสวนตอกส้นยัดหน้าอ้าวมันแดกดอเหมือนกันวะอ๋อมาดีวุกวุกเอาไม่มีแหลกดอนะใส่ได้ฟันหนึ่งสองอัปเปอร์คัตงัดตึงๆแล้วก็ปักดาวใจปาดโดย skill หนึ่ง ไอ้เจ้าอุ้ยฟันไม่โดนได้ไงน้องเอ้าแต่ฟันดักได้อะอัปเปอร์คัตงัดครับผมจังวันนี้ ออกมาผมจะไปไหนฮะต้องโดนใส่ได้ฟันหนึ่งอุ้ยไม่โดนว่ะ ใส่แดดต่อ เอาเดี๋ยวเคาน์เตอร์เฉยอ่ะอะไรกันครับนี่เรียบร้อยดีอย่างเงี้ยปาดด้วย skill สามเรียบร้อย มาคนนี้ต่อเหรอ เออมาดีน้องเฮ้ยไอ้นี่มีหัวไข่ด้วยว่ะเอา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 ไอ้นี่มันมาอีกแล้วมันเปิด ulti ด้วยว่ะดีนะกูไม่โดนไฟนั่นนั้นโอ้โหโดนจับ อืมเจ็บอยู่เหล็กดอออกครับผมเอาใครดึงพี่น้องอ๋ออย่าเพิ่งใจเย็นโอ มา กวนตีเลยแล้วกันนะน้องอืมโหแถวนี้มันมั่วจัดเลยว่ะอยากได้มงกุฎเหรอฮะมึงอยากได้มงกุฎเหรอเอาเอากูโดนอะไรอีกดิ no no ใครปล่อยหินไอ้ มีซุยริว มาเดได้หนึ่งตัวเว้ย อะไรอะไรอะไรอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้อัปคัดงัด ปักดาวใจโอ้ยไม่โดนเฉยใส่แดดไม่โดนปาดด้วย skill หนึ่งครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนบล็อกไปเมื่อกี้สวยละ โอ้โหโดนเกียวโต อย่ารวบสามมาครับผมอ้าวได้เหล็กดออยู่สวยอยู่ยังวันนี้ ยังไงครับผมอมิตรพุทธไหมอมุตตพิษเอ้ยใครปักดาวใจสิพี่วะ โนอย่าเสือกแล้วอย่าเสือกใจเย็นทีละตัวเอ้ยโอ้ยทีละตัวโอ้ยโอ้ย เอ้าโดนเคาน์เตอร์ โดนเดเคาน์เตอร์เฉยอ่ะมันจะเล่นพี่นะเมื่อกี้นี่ ตัวนี้มันจะเล่นพี่ว่ะ ตีอ่ะมึงเดเคาน์เตอร์เหรอเฮ้อเฮ้อเฮ้อเอาประคัดงัดปักดาวกระจายแล้วก็ปาดด้วย skill หนึ่งเรียบร้อย ยี่สิบมงกุฎไว้โคตรตึง มามามาเดี๋ยวพี่ขอไปก่อนแล้วกันนะแต่ว่าให้พวกนี้มันล่ามงนะ มาล่าเลยนี่ <laughs> กูรวบสามตัวปักดาวใจปาดหนึ่งครับผมงอมาเดฮะมาดูกันว่าไอ้พวกนี้มันจะตึงขนาดไหนฝีมือซอมบี้นี่ปาดปาดทางขยะเอ้าโอ้เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นน้องอมิตรพุทธอมิตรพุทธอย่าไอ้ก็หุยอุ้ยอุ้ยมันเข้ากันเป็นจังหวะว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่อง เอ้าโดนขัดได้ไงวะ ปากดาใจปาดด้วยทีหนึ่ง หืมหืมเอามาดิ ต่อให้ต่อให้หมดอะต่อให้หมดแมปมาน้องเฮ้ยมันจะเอา ZEZZER ลงหรือเปล่าโอ้โหโดนจับ สวยแล้วครับผมยังไม่ได้เสียเหล็กดอนนะอุ้ยอุ้ย โอ้โหโดนรวบ ใจเย็นเนาะใจเย็นโอ้โหอย่าเพิ่งตึงอย่าเพิ่งตึงโอ้โห เชี่ยมันเข้ากันเป็นจังหวะเนาะกูรวบสาม นี่รวบทิ้งครับผมรวบทิ้งรวบขว้างมาดิ ปักดาวใจแล้วก็ปาดด้วย skill หนึ่งอ้าวเกือบแตกนะเฮ้ยเลือด low อุ้ย skill ไม่โดนสวยแล้วครับผม สวยแล้วครับผมไม่มีเหล็กดอ นี่อ่าได้หนึ่งตัว <laughs> เฮ้ยอุ้ยใครกด ulti เอ้าโดนดึงฟรี โอ้โหกูไปแล้วกูไปแล้วเนาะเกือบแตก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งกด ulti ครับผม อุ้ย เลือด low นี่ไงยี่สิบสอง stack <laughs> เฮ้ยได้ยี่สิบสอง stack มาปักดาวใจใจเอ้า มึงมาจากไหนเนี่ยน้องโอ้กูกำลังมันเลยกูกด ulti ไม่ทันครับผม โอเคครับผมก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับใส่ออร่าจักรพรรดิเงาเนี่ยผมโอ้โหโคตรตึงโคตรอันตรายได้มงกุฎด้วยนะจังหวะนี้ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า